สวัสดีนะครับ สวัสดีอีกทีนะครับ เดี๋ยวลุงมนมาตรวจหวยนะครับ ตรวจทีละใบเลยเด้อ ถ้าลุงมนสมมุติว่าลุงมนตรวจแล้วนะครับ ลุงมนก็จะ เอามาไว้ฝั่งนี้ เอาใส่ถุงดีกว่าเนาะ ลุงมนจะตรวจในแอปพลิเคชันนะครับ ลุงมนจะตรวจในแอปนี้นะฮะ นี่นะครับ ลุงมนจะกดตรวจ ตรวจเสร็จลุงมนจะตรวจคร่าวๆก่อนแล้วพรุ่งนี้แล้ววันนี้ลุงมนจะไปซื้อใบตรวจมา แล้วก็จะไปตรวจใบตรวจอีกทีนะครับ เพื่อให้ชัวร์ที่สุดครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตรวจกันนะครับ ผมจะทำเป็น ย่อยๆย่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเยอะเดี๋ยวมันใช้เวลานาน ครับเรามาเกริ่นก่อนอันดับแรก นะครับ204นะครับ นะ ขยายกัน 204330นะครับลุงก็จะกดเข้าไปนี้นะครับ204330แล้วกดตรวจนะครับ ปึ๊บ อ๋อ งวดนี้คุณไม่ถูก แนวแนว เราก็กดออกก่อนนะครับ เราใส่หมายเลขอีกทีนึง จะทำอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับของพี่อยู่อเมริกานะครับจะดีมากคนคนนี้นะครับ ของ ผมโทรหาพี่แกจะดีมากนะมนกลับบ้านได้เลยพี่แจนนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อเด้อ ตรวจของพี่แจนยังมีอีกนะครับยังมีอีกเดี๋ยวผมตรวจของพี่แจนกันนะ
มันมี 102กับ 102ครับ
ผ่านไปแล้วครับ ยังไม่มีอันไหนนะครับ ถ้าถูกลุงมนจะเอาวางไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเรารู้ว่ามันถูกแล้วนะครับแต่เราอยากรู้ว่ามันถูกตัวอื่นอีกไหม มุ่นก็เลยมาตรวจ เช็คดูว่ามันจะมีตัวอื่นถูกอีกไหมถูกรางวัลอีกไหมแล้วเรามาดูกันนะครับ อันนี้ของพี่โหน่งนะครับพี่โหน่งอเมริกาพี่โหน่งดีใจมาก อันนี้ของพี่อยู่ฮ่องกงนะครับ ลุงจะกดเข้าไปแล้วนะครับดูเลยนะดูชัดๆเลย เอาเลยนะครับมันจะถูกรางวัลอีกหรือเปล่า657นะครับลุงมนกดแล้วเด้อ657 946 9เอ้ยไม่ใช่946ดูดิมันจะขึ้นยังไง ปังโอ้มันจะขึ้นสีเขียวครับอ๋อทีนี้เราก็จะได้ง่ายๆมันจะขึ้นสีเขียวว่า ท่านถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว โอ้โหนี่ครับถูกแล้วครับรางวัลอื่นไม่ถูกก็ถูกตัวนี้นะครับ อันนี้ให้ดูตัวถูกก่อนนะครับ ว่ามันจะขึ้นยังไง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับพอลุงกดเข้าไปมันจะขึ้นสีเขียวเงี้ยนะครับ นี่นะฮะ นี่เด้อ คือว่าเอาตัวถูก มาลองตรวจดูนะครับมันจะขึ้นว่าคุณถูก2ตัวท้ายนะครับ มีของผู้ใดตรวจแล้วขึ้นสีเขียวบ้างเนาะ เดี๋ยวลุงขอ อนุญาตนะครับลุงจะตรวจทีละใบเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าทำคลิปเนี่ยมันจะยาวไปนะครับมันจะเสียเวลาลุงด้วยนะครับลุงก็ จะตรวจไปเรื่อยนะครับแต่ลุงจะขอตัดคลิปลงแค่นี้นะครับเดี๋ยวมันยาวเกินไปนะครับ มันยาวเกินไป เยอะมากเลยครับ เยอะเยอะจริงอันนี้เสียดายมากเลย เสียดายมาก ของพี่ อยู่เยอรมันครับ นี่ครับที่ถูก61ใต้นั่นนะครับใต้หินแล้วก็เรียกใต้หินเนาะที่ถูกใต้หินเดี๋ยวอย่าเรียกอันนั้นเลยเดี๋ยว มันจะมีประเด็นตอนผ่านที่ว่าทำรายได้ แล้วนะครับแล้วมันมีอีกชุดหนึ่งนะครับที่แกซื้อเราเสียดายมากเลยนะครับไอ้เลข ชุดใหญ่มีแต่ชุดใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวนะครับลุง ชุดใหญ่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับถ้ามันเป็น741นะโอ้โหถ้า741นะถ้ามันเป็น941นะลุงก็ถูกนะครับพอดีลุงวันนั้นลุงไปเอาลุงขายหมดแล้วลุงมาถึงอุดร แล้วทีนี้เห็นลุงเอาเงินไปเข้าธนาคารที่จะโอนให้เฒ่าแก่เขานะครับให้เฒ่าแก่ที่ลุงเอาลอตเตอรี่มาเนี่ย ลุงไปเห็นเขาเหลือเยอะลุงก็สงสารลุงก็เลยช่วยซื้อนะครับ เป็น941439นะครับลุงช่วยซื้อเขา มันก็พลาดข้างหน้ามันนะครับเพราะว่า3ตัวหมุนข้างหน้ามันเป็น741เนาะ เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีและขอบคุณนะครับ